สวัสดีสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจียมบ้านนาเนาะ วันนี้เจียมบ้านนาจะพาทุกคนมาเฮ็ดน้ำปูเนาะทุกคนเนาะ ปูของเฮาเนาะ ส่วนผสมของมันจะเป็นนี่เนาะ ใบข่า แล้วซอยละเอียด แล้วก็ใบผักสีดาเนาะทุกคน ก็ขาดบ่ได้คือพริกไทย เฮาต้องใส่หลายเนาะ ใบสีดานี่ใส่พอประมาณประมาณหกใบเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ถ้าใส่หลายมันจะขมเนาะ เอากันเลยเลย ใส่ปูลงไปนะ ตำให้มันเข้ากันเนาะ จากนั้นเราจะใส่ใบข่าลงไป เพื่อให้น้ำมันฟุ้งขึ้นเนาะ น้ำปูไทเหนือเด้อทุกคน ถ้าใครอยากเฮ็ดน้ำปูนี่ ติดตามคลิปนี้ได้เลยเนาะ ตำให้มันละเอียดทุกคน เนาะทุกคน หลังจากเฮาตำชุดที่หนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เฮาจะได้เอาน้ำเทลงเนาะ เทลงพอประมาณเนาะ เทลงประมาณนี้แหละเนาะทุกคน เฮาจะได้คน คนให้มันเข้ากันแล้ว เฮาจะตองเอาน้ำมันเนาะ ตองเอาน้ำแล้วก็เอาเหยื่อมันนี่ปั่น ปั่นน้ำมันออกแล้วเอาเหยื่อนี่มาตำตื่มเนาะ ได้มาติดแล้ว เฮาจะคนแล้วเอาน้ำมันออกเนาะ จากนั้นเฮาจะปั่นแบบนี้เนาะทุกคน ปั่นเอาน้ำมันออก ปั่นแน่นๆเลยทุกคน สิเอาเหยื่อนี่ตำตื่มเนาะ เทลงถ้วยที่เฮาตองไว้เนาะ เทลงไป ปั่นเอาทุกคนเนาะ ทุกคน หลังจากที่เฮาตำมันชุดหนึ่งเป็นที่เรียบร้อย เฮากรองเอาน้ำมันเนาะ จะได้น้ำประมาณนี้เนาะทุกคน เฮาจะตำรอบสองเนาะ รอบสอง ลุ้นกันเนาะทุกคนว่ามันสิได้น้ำปู เจ้ากล่องเนาะ เฮ็ดตามกันเลยทุกคน ใส่แห้งอย่างนักเนาะทุกคนเนาะ เนื้อไหลไข่ย่อยเลยทุกคน ก่อนที่ได้น้ำปูแต่ละกับเนาะ น้ำเขาจะไปใช้แล้วนะพี่น้องเนาะ สู้น้ำไว้แห้งนะทุกคนเนาะ ก่อนจะได้น้ำปูกับหนึ่งเนาะใส่เวลาเป็นมือเนาะ ตามชุดซองนี่เขาจะเน้น ให้ ใบสีไข่ใบสีดา ก็ใบขาเนี่ยมันมุนเนาะเขาจะเอา น้ำของส่วนผสมของ ใบไม้ค่ะเนาะมันเป็นน้ำเขียวเลยทุกคน สามสิบหนึ่งเอาน้ำปูออก สามสิบสองเนี่ยเอาน้ำใบ ใบไข่กับใบสีดา ใบหัวขานี่ออกเนาะทุกคนเนาะ น้ำออกเลยทุกคนน้ำเหือเด้อ น้ำปูคุกสนาสีดาเลยทุกคน ก้อนแห้ง เหนื่อยแห้ง ตามทางสองเถื่อเนาะถ้าได้ทางน้ำทางตอนประมาณนี้เนาะทุกคน น้ำทางตอนเนาะ ประมาณนี้แหละทุกคน หลังจากนั้นเราก็จะใส่ขี้ตองของเขาเนาะ ตักใส่ขี้ตองของเขา คือ ฝาเทใส่เขาเนาะ ตักตอง ตองเอาสะพอน้ำมันเนาะ ตักเอาเลย ใส่นี่ ใส่นี่นะทุกคน ก็จะปั่นเอาเนาะ ขอน้ำมา มันแกนๆเลยนะทุกคนเนาะ บิดสุดความแห้งแล้วล่ะ ยิงเขียวยิงค้างใช่ไหม ปั่นเอาน้ำมัน น้ำปูสดๆนะทุกคน จะเทถิ่มเนาะ ทำให้เหยื่อเหยื่อมันนี่ เจ้าก็ถิ่มเนาะทุกคนเนาะ ปั่นแบบนี้จะครัวว่ามันสิแล้วเนาะทุกคน ทุกคนหลังจากที่เขาตำเขากรองไว้นั่นมีหอยเนาะเขาจะใส่อัน กรอบแพ็คแพ็คไว้เนาะ อีกสัก
我还有老平呢。
หลังจากที่เราอุกเป็นเวลาหนึ่งคืนเนาะทุกคนเราจะได้หน้าตาของน้ำปูเป็นแบบนี้เนาะ แล้วเราสิไปเทลงอัน หม้อเนาะเพื่อต้มกรองเอาน้ำปูเนาะทุกคนเนาะ เบิ่งกันเลยเลย หลังจากนั้นเนาะทุกคนเราจะเทลงหม้อต้มเนาะทุกคนเนาะ ลุ้นกันว่ามันจะได้น้ำปูนี่จักปองเนาะทุกคน ลุ้นน้ำกันเลย น้ำปูของเฮาจะผดเนาะทุกคน เอ่อผดตวดตวดเลยทุกคน ต้มไปเรื่อยๆนะทุกคนเนาะทุกคนหลังจากเขาต้มเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงเนาะทุกคน เราจะสังเกตเห็นน้ำปูของเฮานี่ค่อยๆแห้งลงเนาะ หลังจากนั้นเราจะถอยไฟหน่อยหนึ่งเราจะหลังไฟใส่ หน่อยเนาะจะบ่ใส่หลายเพื่อให้น้ำปูของเฮาเนี่ยค่อยๆแห้งเนาะถ้าเฮาหลังสลายนี่น้ำปูของเฮานี่จะไหม้แล้วก็จะเฮ็ดให้ขมเนาะทุกคนเนาะ น้ำปูของเฮาแห้งเป็นที่เรียบร้อยเนาะ แต่ว่ายังบ่ทันแห้งดีเทื่อทุกคน หลังจากนั้นเฮาจะใส่ ผงชูรสเนาะหรือว่าแป้งนัวลงไปหน่อยนึงเนาะตามแต่น้ำปูของเฮาเนาะถ้าว่ามีหลายเฮาก็ใส่หลายถ้ามีน้อยเฮาก็ใส่น้อยเนาะทุกคนเนาะ ใส่ลงไปเลย ใส่ผงชูรสลงไปแล้วเฮาจะคนเนาะ คนให้มันเข้ากัน เราจะสังเกตเห็นว่าเจียม จะบ่ได้หลังไฟซะเนาะจะอันออมฐานเนาะทุกคนเนาะเพื่อให้น้ำปูของเฮานี่ ค่อยๆแห้งเนาะ โอเคนะทุกคน หลังจากนั้นเราก็ จะปรุงลงแล้วก็ ป้าให้มันเย็นหน่อยนึงแล้วเราก็ใช้กล่องเนาะทุกคนเนาะ เอานะทุกคนเนาะหลังจากที่เราอัน ต้มน้ำปูเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนเนาะ กาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราสิตักใส่อัน สักกำเนาะทุกคนเนาะ เราสิตักใส่กำที่เราเกี่ยมไว้เนาะ กำกะปิที่เรากินหมดแล้วเราจะล้างไว้ใช้น้ำปูเนาะทุกคนเนาะ ก่อนสิตักก่อนสิตักใส่นะเราเราสิลองเบิ่งว่าน้ำปูเราสิแซ่บส่ำใดเนาะ กินกับ ผักขามอ่อนนะทุกคนเนาะ เป็นก้อนแบบนี้เลยทุกคน น้ำปูของเรา สิตักใส่แจ่วเนาะสิชิมเบิ่งว่า สิแซ่บส่ำใดเนาะ แจ่วของเรา โอ้ทุกคน อ่าก้อนแห้งเลยทุกคน อยากสิชิมให้ทุกคนเบิ่งเด้อว่าน้ำปูของเรานี่ สิแซ่บ ส่ำใดเนาะ ชิมกับอัน ขามมะขามอ่อนเด้อทุกคนเด้อ แซ่บทุกคน แซ่บ เอาสิตักสักกำกันเนาะ เอามันจะได้จะกำเนาะทุกคนเนาะ ไปเลยทุกคน จะได้จะกลับเนาะ น้ำปูของเขา ได้บ่สองกับ เต็มนะทุกคนเนาะ เต็มกับหนึ่งแล้ว เป็นก้อนดีขนาดทุกคน เต็มกับหนึ่งเลยนะทุกคนเนาะ จะได้ส่งกลับหรือบ่น้ำปูของเรา ปิดบวงนะทุกคนเนาะ กลาง กอดใส่กับเนาะทุกคน ใส่กับที่เฮาเตรียมไว้เนาะ หอมนะทุกคน มาเด้อ ใผอยากกินน้ำปูนะ มาบ้านเจียมได้เลยเนาะ มีหลายอยู่ทุกคน เจียมได้เฮ็ดได้หลายอยู่ จะเน้นใส่ให้มันเต็มๆ เลยนะทุกคนเนาะ เต็มกับเลย เต็มเพียบเลยทุกคน ได้สองกับเนาะ มีสองกับเลยทุกคนเนาะ เต็มเลย แต่ว่าน้ำปูของเฮาก็ยังมีเนาะทุกคน กอดออกจาก ยังมีอยู่เนาะ กอดเอาได้ จะได้ประมาณครึ่งกับแล้วนะทุกคนเนาะ สรุปว่าน้ำปูของเฮาเฮ็ดมามื้อนี้เนาะ จะได้สองกับเนาะ สองกับปลาย โอเคเนาะทุกคน สำหรับคลิปเฮ็ดน้ำปูนี่เจียมก็เอาสิไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะ สวัสดีทุกคน บ๊ายบาย